ตอนนี้คิมดองก็มาอยู่ที่อำเภอตะการพืชผลนะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับตอนนี้อยู่หน้าบิ๊กซีนะฮะแล้วก็เลยปั๊มปตทของ อำเภอตะการพืชผลนะครับร้านสาขา เก้าสิบเจ็ด อยู่ติดกับถนนใหญ่นะครับพิกัดจะอยู่ตรงที่บิ๊กซีนะฮะของอำเภอตะการพืชผลเลยอยู่ตรงข้ามนะครับก็คือเลยปั๊มปตทมานิดนึงนะฮะ ก็จะอยู่ฝั่งทางเข้านะครับถ้าเรามาจากทางอุบลนะครับเดี๋ยวเราจะทำการหมุนไก่กันเลย คุณแม่เกสรนะอยู่ที่สาขาที่ เก้าสิบเจ็ดอำเภอตะการพืชผลเนาะเดี๋ยวคิมดองยอสอนวิธีเสียบไก่ให้กับคุณแม่นะครับว่าจะทำยังไง ระวังเลยแม่ เพื่อฉันไม่จับอยู่เนี่ยมันสิขอลองลองอกมันพอดีเลย ตอนนี้ก็คือคิมดองเสียบไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ที่จริงอ่ะมีไฟฟ้านะครับถ้าสมมุติในกรณีที่ทางสาขาแต่ละสาขาไฟดับนะครับดูสาขานี้นะครับเป็นตัวอย่างเราเอาไม้ลงมานะฮะเราเอาไม้ลงมาแล้วเราก็หมุนมือในกรณีไฟดับนะต้องยืนหมุนเองครับต้องยืนหมุนเองหมุนมือครับ นะหมุนมือนะครับ ได้ได้ได้นิดเดียวแม่ อ้าวแม่หมุนไปเด้อ ค่อยหมุนเอา เราค่อยๆเติมทานเห็นบอลยังสั่นอ่ะคือในกรณียังสีแม่ต้องหมุน เออ มันต้องหมุนน่ะแต่แม่ว่าหมุนน่ะมันมีบ่ได้ เป็นการหมุนมือเนาะเนี่ยการไฟฟ้าเข้ามาทำไฟพอดีครับวันนี้ก็เรามาวันแรกเนี่ยฮะเป็นการสอนวิธีนะครับในการที่ ถ้าสมมุติไฟฟ้าไม่ไม่มาครับก็จะเป็นการยืนหมุนนะครับค่อยๆหมุนไปคือตอนนี้ไก่เห็นไหมขนาดเรายืนหมุนนะครับ ดูความสวยงามความเหลืองหอมของไก่นะนี่ครับคือเซลล์ภาคอีสานของเรานะฮะก็คือเซลล์อุบลนะครับประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเซลล์เก่งนะฮะนี่ฮะคิมดองไก่หมุนอุดรนะครับ ยังไงใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก เก้า หก สาม สาม หก เบอร์คิมดองเองโดยตรง หรือว่าจะติดต่อผ่านเซลล์ หรือตัวแทนจำหน่ายหรือสาขาณจุดนั้นนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ถ้าสนใจที่จะสมัครสมาชิก หรือว่าสนใจที่จะขาย คิมดองไก่หมุนอุดรเนาะนี่นะฮะคือไม่มีไฟนะ เราก็จะทำการหมุนมือนี่เองเห็นไหมครับ นี่คือคุณแม่เกสรนะครับ อยู่ประจำสาขาที่ เก้าสิบเจ็ด จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่อำเภอตะการพืชผลเนาะอยู่ตรงข้ามกันกับบิ๊กซีเลย แล้วก็เนี่ยฮะปั๊มปตทนะครับ ทำเลก็เห็นเด่นได้ชัดนะครับ อยู่ก่อนตลาด เทศบาลก่อนขนส่งนะครับ อยู่ทางซ้ายมือจะอยู่ตรงเสาไฟพอดีเลย เราเห็นชัดเจนแน่นอนนะครับ ให้ผ่านไปผ่านมาชอบรสชาติของไก่หมุนอุดรของคิมดองนะครับ ก็ฝากอุดหนุนและชิมริมลองรสชาติที่หอมหวานและอร่อย ต้นตำรับแห่งความอร่อยคือคิมดองไก่หมุนอุดรนะครับ ตอนนี้คุณแม่เกสรก็ได้ได้รู้วิธีในการเอาไก่ออก แล้วก็ได้ขายไปแล้วนะครับ ได้ทดลองขายไปสำหรับ อี พี นี้นะฮะสำหรับสาขาที่ เก้าสิบเจ็ด อยู่ที่อำเภอตะการพืชผลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีเยื้องๆกับปั๊มปตทนะครับ ตรงข้ามกับบิ๊กซีนะครับคุณแม่ ครับผมก็จะมีข้าวเหนียวส้มตำไก่หมุนอุดร ยังไงก็ฝากสาขานี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ คิมดองก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ